ผู้พูด เด็กหญิงนันนลิน เหลืองประเสริฐ เรื่อง ฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ให้หยุดยั้งด้วยพลังความรับผิดชอบ เตรียมพูด เด็กหญิงมินตราตุ้มทอง
เรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ธรรมชาติได้มอบโลกใบนี้เป็นของขวัญสุดพิเศษแก่ทุกชีวิต การโคจรรอบดวงอาทิตย์ที่ไม่เคยมีวันหยุดยั้ง จึงก่อเกิดเป็นพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง การเผชิญหน้ากับวิกฤตเสมือนการพลิกผันชีวิต อาจทำร้ายจิตใจและร่างกายให้อ่อนแอ แต่การไม่ยอมแพ้ย่อมสร้างความแข็งแกร่งให้แก่มวลมนุษย์ ในเวลานี้คงไม่มีวิกฤตใดที่คนจะสนใจมากเท่ากับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่องค์กรอนามัยโลกยกระดับให้เป็นภาวะการระบาดใหญ่ทั่วโลก ประเทศไทยของเราก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากวิกฤตการณ์นี้ วิกฤตโควิด สิบเก้า ได้สอนบทเรียนให้เรารู้ว่า โลกใบนี้ไม่มีอะไรแน่นอน การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสที่ไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตา ฆ่าชีวิตผู้คนให้ล้มตาย เศรษฐกิจล่มสลาย และอุบัติการณ์ครั้งนี้ไม่มีใครรู้ว่าจะสิ้นสุดเมื่อใด แต่วิกฤตการณ์นี้จะสามารถผ่านพ้นได้ ย่อมต้องอาศัยพลังแห่งความรับผิดชอบของทุกคน ดังนี้ เริ่มต้นจากรับผิดชอบต่อตนเอง ดูแลป้องกันตนเองจากโรคร้าย รักษาสุขภาพอนามัยให้แข็งแรง รับผิดชอบต่อสังคม ประชาสัมพันธ์ข่าวสารข้อเท็จจริง อ้างอิงหลักเหตุผล สู่การระดมแนวทางแก้ไขปัญหา และนำมาปฏิบัติตามอย่างเต็มกำลังความสามารถ รับผิดชอบต่อประเทศชาติ ด้วยการตั้งการ์ดป้องกันภัยร้าย มลายความรุนแรงของวิกฤต ด้วยการดำรงชีวิตตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัด ทุกท่านคะ พลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง จึงไม่มีพลังวิเศษจากพรข้อใด จะยิ่งใหญ่ไปกว่าพลังวิเศษที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง ไม่มีเกราะคุ้มกันใด จะช่วยเราให้ผ่านพ้นจากวิกฤตนี้ ได้เท่าพลังแห่งความรับผิดชอบ ไม่ว่าวิกฤตนี้จะเลวร้ายเพียงใด เรามาร่วมแรงร่วมใจ พาชาติฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ให้หยุดยั้ง ด้วยพลังแห่งความรับผิดชอบไปด้วยกันค่ะ